สวัสดีครับอยู่กับคนนอนนาฟาร์มเห็ดฟางชัยภูมิครับ วันนี้หลังตัดใยมาสามวัน โรงเรือนที่สามก็ เริ่มหน้าแห้งนะครับ เพราะเป็นกากล้างตรงนี้นะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเช้า แล้วก็ในชั้นล่างนี่ก็เริ่มเห็นไรเห็ดติดมานิดหน่อย ก็ในโซนกลางนี้ออกจะแห้งนะครับ ออกจะแห้งเพราะว่าเหมือนที่ผมบอกกากล้างเขาดันความร้อนไวนะครับ นี่นี่คือเม็ดเห็ดนะครับ ด้านข้างจะติดมาก่อน รอบนี้จะเป็นด้านล่างติดก่อนนะครับ ในโซนกลางยัง ในโซนกลางเนี่ยยังไม่มีดอกนะครับ แล้วก็หน้าชั้นแห้งนิดหน่อย ทีนี้ วันนี้เป็นเวลาประมาณสองโมงเช้านะครับ เพิ่งได้ระบายอากาศ ชั้นบนความชื้นยังพอได้นะครับ ชั้นกลางชั้นล่างนี่ ด้านหน้านี่มีความแห้งนิดหน่อยนะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมจะทำในวันนี้ช่วงเช้าก็คือนะครับ การให้น้ำนะครับ การให้น้ำหน้าแปลงสำหรับโรงเรือนที่สามของเรานะครับ ก็จะไม่ให้ในโซนที่มีดอกเห็ดนะ จะให้ในโซนกลางๆนะครับ สองชั้น สอง สองฝั่ง ทั้งหมดสี่แผงนะครับ ด้านบนความชื้นโอเคนะครับ ความชื้นโอเค เส้นใยปกตินะครับ ก็จะไม่ทำการรดน้ำนะ แล้วก็จะต้องมาดูดีๆนะครับว่ามีเม็ดเห็ดหรือเปล่าตรงกลางแผงหรืออะไรเงี้ยนะครับ ถ้าไม่มีเราลดได้เลยนะ เดี๋ยวพาไปดูโรงสี่ครับ โรงที่สี่ก็คือตัดใยพร้อมกันนะครับ วันนี้เข้า เข้าวันที่ เข้าวันที่สี่แล้วแหละ ตัดใยมาได้สามวันนะครับ มาดูเม็ดเห็ดกัน ผมเปิดไว้แล้วแหละนะครับ ก็ค่อนข้างใช้ได้เหมือนกัน ค่อนข้างใช้ได้เลย อ่า แต่ก่อนที่เห็ดฟางจะออกนะครับ เห็ดผักชีก็บุกเยอะอยู่นะ มารอบนี้ก็นี่เห็ดฟางมาแล้วครับ เมื่อวานนี้ยังไม่ชัด อ่ะ ดงผักชีนะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่าอบอุณหภูมิไม่ได้เลยนะ อุณหภูมิผมอบได้แค่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก นะครับ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก สำหรับโรงนี้เนาะ ก็พออบเสร็จ เป็นการอบอุณหภูมิ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ได้ไม่ถึงสามชั่วโมงด้วยนะครับ เพราะว่าพอนึ่งถึงสามทุ่มปุ๊บฝนตกนะครับ อุณหภูมิก็สวิง ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก อยู่เงี้ยนะครับ ก็นึ่งตั้งแต่ติดเตาไปจนลงก็ประมาณแค่สี่ชั่วโมงเองนะครับ สี่ชั่วโมง ตั้งแต่เริ่มไอน้ำเข้าโรงเรือนก็จับอุณหภูมิได้แค่ อ่า กลางๆเลยก็ประมาณ ห้าสิบห้า เนาะ ก็เห็ดก็มานะครับ เห็ดก็มาเหมือนเดิม ยังไม่เจอลากวนนะครับ ยังไม่เจอลากวน โรงนี้ติดเม็ดไวนะครับ ติดเม็ดมาไวกว่าโรงที่สาม เพราะว่าอะไร เพราะว่าโรงนี้ผมออกแบบให้หลังคาค่อนข้างสูงและโปร่งนะครับ ค่อนข้างสูงและโปร่ง แล้วก็แสงค่อนข้าง อ่า เข้ามาได้เยอะกว่านะครับ แล้วก็เป็นสภาวะที่อุณหภูมิโรงเรือนมันเหมาะที่เห็ดจะเกิด ชั้นบนก็มาแล้วครับ ชั้นบนก็มาแล้ว แต่ชั้นบนนี่จะมีความแฉะหน่อย เพราะว่าผ้าเป็นผ้าใหม่นะครับ น้ำที่จับมันก็จะหยดลงมาบนบนแผงนะ นี่ พาเดินดูทั่วๆนะ ชายผ้านี่การเดินใยนะครับ ชายผ้าก็ติดเม็ด สภาพความชื้นอะไรก็ดีหมดเลย สำหรับโรงที่สี่ของเรานะครับ ฝั่งนี้ก็เริ่มทยอยติด เมื่อวานนี้ผมก็สงสัยอยู่ว่า เม็ดที่มันติดมาใหม่เนี่ยมันเห็ดผักชีหรือเห็ดฟางนะครับ มันก็มาทั้งเนี่ยก็มีผักชีหลงเหลือบ้างนะ แต่เห็ดผักชีเขาเอ่อเขาอะไรล่ะ เขาแค่วันเดียวเขาก็หมดอายุนะครับ เขาก็หมดอายุไปแล้ว มันก็เลยไม่มีปัญหานะครับ ค่อยมาดูกันว่าโรงนี้เราจะได้สักกี่กิโลกันนะครับ ชั้นบนก็ทยอยมาครับโรงนี้เป็นโรงใหม่ พรุ่งนี้ก็น่าจะชัดเจนกว่านี้สักหน่อยครับ เดี๋ยวเราก็จะไปรดน้ำโรงที่สามกันก่อน บริเวณด้านหน้าถ้าติดประตูอากาศเขาได้เขาก็จะติดติดเม็ดมาก่อนนะครับ นี่ ฝั่งนี้เดี๋ยววันนี้ก็คงคงติดเต็มนะครับ เพราะว่าด้านข้างเขาเริ่มมีเม็ดมาแล้ว ผักชีสลับบ้างก็เป็นเรื่องปกติของฤดูกาลนี้ครับ เพราะว่าตอนอบตอนทำทั้งฝนทั้งอะไรเยอะเลย ทำยากนะครับ นี่คือโรงสีของเรา ก็เปิดระบายอากาศสักสักครู่แล้วล่ะ <coughs> โรงสามฝั่งนี้ก็ติดเม็ดนะครับ ด้านล่างด้านอะไรก็ติด โรงนี้น้ำท่วมหน่อยเพราะว่าเราต้องทำการระบายน้ำออกด้านข้างนะครับ เพราะว่าเวลาฝนตกน้ำมานี่ เป็นบริเวณค่อนข้างต่ำ ต่ำอยู่ ต่ำอยู่ นี่นะครับ เม็ดเห็ด เม็ดเห็ด เม็ดเห็ดขึ้นมาแล้ว หน้าที่ของเราวันนี้เดี๋ยวเราต้องให้ความชื้นเขาก่อน บริเวณโซนกลางๆนะ ตรงไหนเป็น อ่า ตรงไหนร้อนนะครับ เขาก็จะเดินใยเป็นลักษณะเวิงขาวๆ เป็นพื้นที่ขาวๆแบบนั้นนะครับ ไม่ใช่ราขาวนะครับ เป็นเส้นใยของเขา แต่เขาเดินนะครับ แต่ทีนี้เราต้องรักษาคืออย่าให้เขาแห้ง นี่ถ้าเส้นใยไม่แห้งเขาจะเป็นเหมือนด้านบนนะครับ เขาจะเดินฟูๆแบบนี้อยู่ แบบนี้ติดเม็ดก็ดอกดีนะครับ แต่ว่าถ้ามันเริ่มเรียบแบบนี้แสดงว่าเส้นใยเขาเริ่มถูกอากาศวัสดุเริ่มแห้ง เราต้องให้น้ำนะครับ เราต้องให้น้ำ ถ้ามีดอกติดมาแล้วเราก็จะให้น้ำโดยตรงไม่ได้ อ่า ตอนนี้มันยังไม่ติดดอก เราก็ฉวยโอกาสให้น้ำตรงกลางแปลงได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาสเปรย์พ่นฝอยมานะ เราจะไม่ใช้สายยางนะครับ เพราะว่าข้างในแปลงมันมีความชื้นสูงอยู่นะครับ มันแห้งแค่หน้านะครับ เราก็จะลดฝอยๆแค่หน้าแค่นั้นเองนะครับ อ่ะ สำหรับโรงสองตัดใยไปได้วันนี้ไปได้สองวันนะครับ วันนี้เข้าวันที่สาม ก็ยังไม่มีดอกครับ ยังไม่มีดอก แต่เมื่อวานเข้ามาแล้วนะครับ ยังไม่มีกลิ่นของ ยังไม่มีกลิ่นหอมของดอกเห็ดฟางนะครับ แต่วันนี้เส้นใยเริ่มเดินคืน <coughs> แล้วก็ความชื้นพอเหมาะ เริ่มมีกลิ่นหอมของ ของเชื้อเห็ดนะครับ ขึ้นมา เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่พลาดพรุ่งนี้ หรือเมื่อรืนนะครับ น่าจะเป็นสัก สามสี่ วันนะครับ ก็จะเห็นดอกเห็ดออกมาเหมือนโรงที่สามกับสี่แล้วนะ ก็คอยมาดูกันนะครับว่าจะออกมาเป็นลักษณะไหน โรงนี้ก็อบไม่ถึงครับ โรงนี้ผมอบได้แค่ ห้าสิบ ห้าสิบหก องศา ห้าสิบหก องศา สาม ชั่วโมงนะครับ ก็จะนึ่งได้ดีกว่าสองโรงเรือนนั้นหน่อยนะ เพราะว่ายืน ห้าสิบหก องศาได้ สาม ชั่วโมง และตอนนึ่งมีกลิ่นหอมของกากมันออกมาจากโรงเรือนนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้และสมบูรณ์นะ อันนี้เป็นโรง ห้าคูณแปด นะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำการรดน้ำก่อน เดี๋ยวมารดน้ำให้ดูนะครับ ว่าในกรณีที่ชั้นแห้งแล้วไม่มีดอกเห็ดตรงกลาง และมีดอกเห็ดเกิดด้านข้าง เราจะรดน้ำในบริเวณที่แห้งอย่างไรนะครับ เดี๋ยวขอใช้เป็นน้ำฝนนะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมก็ใส่หัวฝอยเรียบร้อย ก็เป็นน้ำฝนนะครับ ใช้น้ำฝนในการรดนะ ทำให้เป็นสเปรย์ฝอยนะครับ เพื่อให้ ใยเห็ดของเรา โอ้ เข้าผิดโรง <laughs> ก็ให้ใยเห็ดของเรานะครับ ไม่แห้งติดชั้น ให้เขาสามารถเดินจับเม็ดได้ นี่คือช่วงแรกที่เราต้องทำนะครับ สำหรับในโซนกลางๆที่เขายังไม่ติดเม็ด เห็นไหม ใยเขาจะออกแห้งๆหน่อยๆแล้วไหมครับ แต่เขายังไม่ติดเม็ด เขาจะติดบริเวณด้านข้างนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลดกันเลยนะครับ แล้วก็นี่เปิดน้ำก่อนนะครับ แล้วเราก็ฝอยไปโซนกลางนะครับ นี่คือการให้ความชื้นกับเส้นใยนะ ให้ตอนเช้าๆได้นะครับ ให้ตอนเช้าๆได้ อันนี้คือ เนี่ยเห็นไหมครับ การทำไม่ให้เส้นใยแห้งนะครับ ไม่ช่วยลดปัญหาเรื่องหนังหมูนะครับ ชั้นล่างนี่จะแห้งไวกว่าเพื่อนหน่อย เราก็ต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อย ตกโคลน เนี่ยเห็นไหมครับ เส้นใยเขาเดินขึ้นมาแล้วเขาจับตัวกันเป็นกลุ่มแล้วมันจะแห้งนะ เพราะฉะนั้นเราต้องให้น้ำนะครับ โชคดีที่เขายังไม่ติดดอกตรงกลางนะ เขาเพิ่งเริ่มติดด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้น โซนที่ยังไม่ติดดอก และเส้นใยฟูเราก็จัดการพ่นน้ำสเปรย์บางๆไปนะ เนี่ยโซนที่มีดอกเราก็จะไม่ลดถูกเขานะครับ เดี๋ยวเขาจะยุบเพราะว่าดอกเขาเล็กอยู่ เราก็จะลดไปแค่โซนกลางๆนะครับ แล้วก็ให้เป็นละอองตกใส่ใส่ชั้นนะ อย่าให้น้ำแรงนะครับ อย่าให้น้ำแรงมาก เนี่ยครับ นี่นะ หัวกับท้ายนี่ก็จะแห้งไวหน่อย เห็นไหมครับ ลักษณะเส้นใยที่จะเป็นผังผืด เนี่ย เนี่ยเราก็ลดไว้ก่อนเลย ไม่ให้ใยเขาเขาแห้งตายนะครับ ไม่ให้ใยเขาเกาะหน้าชั้นได้ ด้านล่างก็จะหนักกว่าเพื่อนหน่อย เพราะว่าโดนลมนะ อืม เราก็ลดไปแบบนี้ครับ ฝั่งนี้เราก็ลดไปอีก อ่ะ รักษาความชื้นไว้แบบนี้นะครับ ปั๊บ เสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราก็เปิดอากาศไว้ ไว้แบบนี้ก่อนนะ เปิดไว้ก่อนนะครับ ก็อีกสักพัก เดี๋ยวเราค่อยมาปิดนะ วันนี้เมื่อเห็ดติดเม็ดนะครับ เดี๋ยวรูอากาศด้านข้างนะ ผมจะเริ่มไล่ๆปิดลงบ้างนะครับ เพื่อรักษาความชื้นภายในโรงเรือนนะครับ เพื่อรักษาสภาพอากาศความชื้นในโรงเรือนด้วย เราก็จะปิดรูอากาศด้านข้างลงครับ แต่เราจะปิดในช่วงเย็นนะ ช่วงเช้าเราเราจะเปิดอยู่ครับ อ่า สเปรย์ฝอยถ้าเห็ดยังไม่ติดเม็ดสามารถให้ได้เรื่อยๆนะ ให้ได้เรื่อยๆนะครับ อ่ะ นี่ก็คือสาระในวันนี้นะครับ ในช่วงของการดูแลเห็ด ปกติก็ไม่ค่อยได้มาทำให้ดูนะครับ แต่วันนี้ก็ถือโอกาสดีทำให้ดูเลยว่า ถ้าหน้าชั้นแห้งนะครับ เห็ดติดเม็ดด้านข้างตรงกลางยังไม่มีดอกนะครับ จะให้น้ำแบบไหนนะ แล้วก็ถ้าเห็ดติดเม็ดตรงกลางแล้วชั้นแห้ง จะให้น้ำแบบไหน เดี๋ยวให้เกิดเหตุการณ์นั้นเราจะมาทำให้ดูอีก อีกเคสกรณีหนึ่งแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คนนอนนาฟาร์ม เห็ดฟางชัยภูมิไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ